โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับครับอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest นะครับโอเคครับทุกคนผมกลับมาเล่นเกมนี้กันอีกครั้งนะครับเพราะอะไรเพราะว่าง <laughs> ไม่รู้สิผมคิดว่านะผมก็เห็นไอ้พวกตัวละคร ยู อาร์ ที่เข้ามาใหม่ก็โอ้โหตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วผมก็เล่นใหม่ซะเลยนะครับโอเคก็ผมเล่นมาได้ประมาณสักน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วล่ะนะครับก็มาดูกันนะครับว่า กิจกรรมผู้เล่นใหม่นะครับมีอะไรบ้างนะคือเท่าที่เห็นนะครับณตอนนี้เนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะครับอันดับแรกนะครับคือ อ่าเขาจะแจกนะครับตัวอ่าโซนิกนะครับเอ้ทำภารกิจนะเอออันนี้ทุกคนก็น่าจะได้ทำอยู่แล้วนะครับคือช่วงก่อนนะครับมันจะไม่เป็นตัวโซนิก ยู อาร์ ร่างนี้นะครับมันจะเป็นอีกร่างนึงนะคือร่างแรกนะครับอืม โอเคแล้วก็เอ่อมีฝึกเอออันนี้ก็เป็นตัวซอมบี้แมนนะครับอืมอันนี้ภารกิจก็อยู่ประมาณหนึ่งเดือนนะครับทุกท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังไม่มีคอนะครับในการเล่นเริ่มต้นนะก็เอามาทำภารกิจทำรับซอมบี้แมนกันได้นะครับแล้วเออมันจะมีภารกิจนะครับถ้าจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะคือจะมีภารกิจให้แบบว่าสุ่มนะครับเออสุ่มแบบว่าหาตัวละครตัวละครนั่นนู่นนี่นะอืมเพราะว่ามันน่าจะเอาออกไปแล้วนะครับคือประมาณสัก สามหรือสี่วันแรกนะครับคือมันจะมี quest ให้ทำก็คือเราต้องเปิดกาชานะครับเออเปิดกาชาให้ครบ สองร้อยยี่สิบใบนะครับเพื่อจะเลือกเอาตัวละครคอหนึ่งตัวนะครับซึ่งผมก็เลือกเป็นทางคอปูบอมมาเล่นนะครับท่านผู้ชมนะอืมอันนี้สำหรับใครที่เออเก็บไม่ได้นะก็คงต้องเติมเอานะเอออันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดบอดกันไปนะแต่ถ้าใครแบบดวงดีสักเล็กสักน้อยนะในตู้กาชานะครับเออตู้กาชาเนี่ยคือมันค่อนข้างจะแบบว่าดีกว่ายุค แรกๆที่เราเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมคือตอนยุคเริ่มต้นของเรานะครับตัวละครมันจะไม่เยอะขนาดนี้นะไอ้พวกแบบอ่าดวงเนตรไม่มีโบรอสไม่มีคิงเมทัลแบทไม่มีท่านไนท์ไม่มีไม่มีเฮียเลยเลยนะเอ่อน่าจะอ่ะไอ้พวกแถบบนเนี้ย เนี่ยไอ้แถบแถบบนเนี้ยไม่มีนะครับแล้วก็ไม่มีพิกก๊อตด้วยนะครับ จี โฟร์ ไม่มีโจโจซี่นะครับอืมเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยเราก็มีประมาณพวกนี้นะครับเอออาชูล่าคาบุโตะนะครับหรือเริ่มแรกที่เราเอามาเล่นนะหรือถ้าใครดวงดีหน่อยก็แบบว่าได้จักรพรรดิเด็กนะนะครับซึ่งไอดีนี้ผมก็ดวงดีพอสมควรก็คือเปิดประมาณสามสิบใบเดี๋ยวผมก็ได้ตัวจักรจักรพรรดิเด็กมาเล่นนะเออเพราะว่าเออตอนแรกอะถ้าใครไม่มีคอในการเล่นก็คงต้องใช้คอ จี นอตไปก่อนเออพอพูดถึง จี นอตนะครับท่านผู้ชมคือทางตัวเกมเขาแจกด้วยนะครับสำหรับตัว จี นอต ร่าง ยู อาร์ นะครับไม่ใช่ ยู อาร์ ดิร่าง เอส เอส อาร์ นะครับสำหรับ จี นอต ร่างระเบิดปืนจักรกลนะครับก็สำหรับใครที่แบบว่าโอ้โหเข้ามาเล่นแม่งไม่มีตัวละครตัวแบกเอา จี นอต แบกต้นเกมได้นะครับท่านผู้ชมนะก็แค่เน้นเลือดอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเขาคำนวณจากค่าเลือดนะครับท่านผู้ชมก็ตามนั้นนะครับคือผมจะเห็นน่าจะเล่นถึงด่านอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปเช็คในสำรวจก่อนนะครับโอเคด่านด่านด่านโอเคเนี่ยเนี่ย ลงยิมต่อสู้นะครับอ่าถึงด่านห้านะครับเออประมาณถึงด่านที่ จบด่านไปเลยโอเคบางจบด่านเราก็จะได้ตัวละครตัว จีนอสเข้ามาเล่นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเอออันนี้สำหรับใครที่แบบว่าเอ้ยกังวลว่าถ้าเล่นไปแล้วไม่มีตัวบงตัวแบกเขาว่ากันไปนะคือมันจะมีตัว จีนอสเข้ามาให้นะครับสำหรับ จีนอส เอส เอส อาร์ นะก็ปั้นง่ายนะครับอืมก็เอามาปั้นแบบว่าผ่านด่านทำ quest หรือว่าผ่านไอ้พวกอุปกรณ์อุปกรณ์ต่างๆนะครับท่านผู้ชมนะอืมก็ถือว่า มัน ก็ทำให้ผู้เล่น เริ่มต้นอ่ะมันเล่นได้ง่ายนะครับอืมถ้าเทียบกับยุคก่อนแล้วผมมองว่ายุคนี้แบบโอ้โหง่ายกว่ายุคก่อนเยอะนะครับโอ้โหลำบากลำบนชีพหายนะครับจนกว่าจนกว่าแบบว่าเราจะผ่านในแต่ละด่านนะคือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่มี เอส เอส อาร์ แบบว่ามาผ่านนะเราก็ต้องปั้นตัว เอส อาร์ ไปผ่านไอ้พวก Golden Ball หรือฟูบุกิอย่างเงี้ยนะครับในการผ่านด่านนะนะคอก็คงจะเป็นคอตัวบาคุซันนะครับในการเล่นนะเออผมคิดว่าถ้าจะเล่นจริงๆแล้ว ตัว Genos นะครับตัว Genos เอส อาร์ เราก็ใช้ใช้คอไม่ได้เพราะเราเอาตัว Genos เอส เอส อาร์ เข้าไปในทีมมิฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องหานะครับหาตัวคอใหม่ก็คือผมแนะนำเป็นคอบาคุซันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคอบาคุซันเนี่ยคือมันกระหน่ำแล้วก็มันให้ลูกไฟเราเจ็ดลูกตั้งแต่ต้นเกมเลยคือเราจะมีตัว skill ใช้แน่ๆสามตัวนะครับท่านผู้ชมนะคือมันดีมากนะครับก็ตามนั้นนะครับโอเคแล้วก็มีภารกิจอีกหนึ่งอย่างการฝึกฝนลมพายุเกลวินเชื่อเขาแจกเกลวินด้วยนะครับอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จนะโอ้ดูนี่สิดูเขาก็แจกแบบว่าอันนี้ สิบเศษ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 ก็ถ้าเก็บครบเราก็จะได้ตัวละครเกลวินมานะครับโอเคก็เอาเกลวินมา stun เล่นกันได้อ่าแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยมันมีพลังประชาชนนะครับอืมอันนี้ก็มีของรางวัลเอาใช้ในการเล่นอันนี้ก็เป็นตัวอ่า costume ไอโซนิกนะครับร่างไอหนุ่มเกเรนะครับเอออันนี้ก็สำหรับใครที่อยากได้ตัว skin เออหรือว่าตัว costume ก็เอาอ่ามาเล่นกันได้เออแล้วก็ผมลืมบอกไปตัวชินอตผมก็ได้ costume อันนี้เป็น costume ฟรีนะครับท่านผู้ชมอ่า costume ใส่สูทนะครับเออ เออต่อไปนะครับต่อไปเป็นนักบวชนะครับอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมาสักพักแย่แล้วล่ะอันนี้นะน่าจะสองสามปีที่แล้วนู่นแหละครับสำหรับช่วงที่ เอส เอส อาร์ บวกมันเข้าแรกๆเนาะอืม ก็ภารกิจบาคุซันปีศาจนะครับอันนี้ใครที่แบบว่าไม่อยากปั้นบาคุซันก็เก็บเหรียญพัฒนาปีศาจไว้อันนี้ผมก็เก็บครบสี่เหรียญแล้วนะท่านผู้ชมนะเออเอาเอาไว้ไปหาตัวละครที่เราอยากปั้นแล้วก็ค่อยทำขึ้นนะครับสำหรับตัว เอส เอส อาร์ บวกและฝั่งปีศาจเนาะ แล้วก็มีตัวของขวัญไซตามะอันนี้มันมา สองสาม วันแล้วล่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ทำไปถึงไหนแล้วนะคือเราต้องไปทำตัว ภารกิจนะครับภารกิจใน อันนี้ภารกิจไซตามะอ่าในนี้ในนี้นะครับก็ตามนั้นนะเออไอพวก quest วิจงวิจัยก็ว่ากันไปนะครับอืมมันต้องแบบว่าเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็อัญเชิญพิเศษนั่นนู่นนี่ใช้พงใช้เพชรแล้วก็ของระวงของระวะนี้ก็มีหินนะครับสำหรับหินปีศาจเนาะสำหรับใครที่แบบว่าเอออยากเก็บหินเยอะๆเยอะๆแล้วก็ทำครบนะครับแล้วก็จะได้ตัวเอ่อแฟชโอ้มีเมทัลเมทัลไนท์ด้วยเออ โอเคมีราชาใต้ดินด้วยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้เป็นหินปลุกตื่นนะสำหรับใครที่แบบว่าปั้นตัว เอส อาร์ บวกนะเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมคือผู้เล่นใหม่นะตอนนี้มันเล่นง่ายสบายเบลือนะโอเคอันนี้มีแฟชเมทัลไนท์แล้วก็ใต้ดินเออนิมิตใต้ดินโอเคก็เขาใช้เขาใช้นะอันนี้ได้หมดเลยนะครับสามตัวละครนะอืม แฟดบางคนก็อาจจะเอาแฟดไปเล่นหรือบางคนก็เอาเมทัลไนท์ไปเล่นเออเมทัลไนท์ เอส อาร์ บวกก็น่าจะดีอยู่หรือบางคนก็เล่นเป็นเผาไหม้ตัวราชาใต้ดินอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะโอเค เอ่อทุกอย่างก็น่าจะจบแล้วเออน่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับการเริ่มเล่นของอ่า ผู้เล่นใหม่นะครับโอเคสำหรับทีมณตอนนี้เดี๋ยวไปดูทีมผมนิดนึงนะครับว่าทีมผมมีอะไรบ้างนะโอเคสำหรับทีมผมนะครับณตอนนี้ผมปั้นตัว จีนอสนะครับเอออันนี้ก็เลเวลแค่ห้าสิบแปดแล้วก็ของก็ติดได้ประมาณนี้นะครับก็ผมไม่ได้ลงไม่ได้เติมนะก็ค่อยๆเล่นกันไปค่อยๆเก็บกันไปนะ ก็มีตัวหมาเฝ้าบ้านนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับมีโซนิกที่แจกฟรีตัว อัศวินอัศวินจากกลเนี่ยเขาก็แจกเหมือนกันนะคือ login ครบเจ็ดวันนะครับเขาก็แจกด้วยนะ ปูบอมได้จากกิจกรรมการเปิดนะครับอืมฟูบุกิได้มาอันนี้ก็เปิดกาชาได้นะครับพวกนี้นะอืม โอเคก็ตัวละครก็ประมาณนี้นะครับโอเคพลังรวมณตอนนี้ผมมี สามแสนสองหมื่น ประมาณนี้นะครับโอเคก็ทีมผมก็รูปตาประมาณนี้มันดีหน่อยผมได้ตัวหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยนะครับแล้วก็ตัวเลือกนะครับอืม ตัวม่วงตัวม่วงโอเคตัวม่วงตรงนี้นะครับเออแล้วตอนนี้ผมเปิดไปสี่สิบสองใบคือมันแจกเยอะพอสมควรเลยนะเออแล้วก็ตัว ละครที่คุณอยากได้ก็มาเลือกเอานะครับในนี้นะ อ่าแล้วตอนนี้เนี่ยผมเลือกเป็นตัวราชาทะเลลึกนะเพราะอะไรเพราะผมมองว่าก็เป็น damage เดี่ยวที่แรงแถมมันมี damage พิษกัดกร่อนด้วยผมมองว่าการเล่นก็น่าจะดีกว่านี้นะหรือบางคนเอ้ยทำไมเออไม่เอาแบบว่าตัวละครที่น่าจะแบกได้กว่านี้ตัวอย่างเช่นอ่ะเนี่ยโกเคสึหรือ ตัวราชาใต้ดินนะครับอ่ะอันนี้ราชาใต้ดินผมก็ตัดไปเลยเพราะว่ามันมีในตัวเลือกในไอเซตามะอันนั้นนะผมก็ตัดไปหรือโกเคสึโกเคสึแล้วตอนนี้เป็นอ่า damage แถวตรงนะครับแล้วก็มันไม่มี damage เสริมอะไรต่างๆหรือฟินิกแมนตัวชุบเออตัวชุบก็เออยังก่อนนะแล้วก็มีแค่นี้ผมก็คงจะไปเลือกตัวราชาทะเลลึกถามว่าเอาด้วงมาสะท้อน damage ดีไหม อืมผมมองว่าก็ยังก่อนนะมันยังไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นนะเออ หรือบางคนก็เออมาเอาตัวละครตัว เอส เอส อาร์ ก็ได้นะเออตัวละคร เอส เอส อาร์ ก็มีให้แบบอ่าจับจองกันหลายตัวนะครับโอเคหรือบางคนแบบว่าเฮ้ยผมสุ่มไม่ได้คออย่างเงี้ยเออก็เอามาเอาคอตัวเกียโรเกียโรได้นะครับท่านผู้ชม คอเกโรเกโรเนี่ยก็มาสุ่มในนี้ได้นะครับสำหรับใครที่สุ่มไม่ได้คอหรือไม่ได้ตัวจักรพรรดิเด็กหรือคุณทำ quest ไม่ผ่านอย่างเงี้ยเพราะ quest มันก็มีเวลาจำกัดนะเออกูก็มาสุ่มหาเกโรเกโรได้นะครับอืม หรือมันมีซอมบี้แบนไหม น่าจะไม่มีนะครับท่านผู้ชมมีเมทัลแบทโอเคมีกระบองเหล็กนะครับอืม โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ หรือบางคนเอาซุยริวไปต่อยก็ได้นะเออหรือวัคซีนแมนอ่ะวัคซีนแมนก็ระเบิดสนามพลังอันรุนแรงนะครับอืมก็ว่ากันไปนะอืมแต่ว่าผมมาเล่นในคอมเนี่ยภาพมันแตกมากเลยท่านผู้ชมนะเออถ้าเล่นในมือถือเนี่ยภาพไม่ค่อยจะแตกเท่าไหร่นะแต่พอมาเล่นในนี้โอ้โหภาพแตกกระจุยกระจายเลยว่ะเออแย่แย่เลยแย่เลย โอเคเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแล้วกันนะในการที่มาเลือกสุ่มในตั๋วมั่วนะครับโอเค เอาละก็น่าจะหมดแล้วแหละนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับการ เปิดสกราช ไอ ดี ใหม่นะครับอืมก็กลับมา comeback กันอีกรอบนะครับโอเคเอาล่ะเดี๋ยวก่อนจะจากกันไปเรามาระเบิดปืนจักรกลกันสักนิดสักหน่อยโอ้โหเออโอ้โหทำไมมันแบบอันดับเราอ๋อผมเพิ่งขึ้นลีกใหม่นะเนี่ยท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไต่ลีกไปสัก พักคร่าวๆนะไปเจอกับทีมที่แบบสูสีกันนิดนึงนะ โอเคทุกคนก็น่าจะได้เท่านี้แหละผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสูเสียสูญเสียเพชรไปเยอะกว่านี้นะครับโอเคก็ขออนุญาตมาท้านะครับกับคนนี้ละค่าค่าพลังก็ต่างจากเราเอ่อเยอะประมาณเกือบแสนนะครับโอเคก็ถือว่ามาปิดฉากก่อนจบคลิปแล้วกันนะมาระเบิดปืนจากกลสักพัก ฝั่งเขานะครับเอ่อเป็นตัวคอกิโลกิโลฝั่งเราฝังสิ่งเอาไปสลับใส่โซดิของเขาเรียบร้อยตายไปหนึ่งครับเอาล่ะจังหวะนี้ระเบิดปืนจากกลจะได้ทั้งหมดกี่ล้านไหม ได้หกล้านหกนะครับเมื่อกี้ใช่ไหมหกล้านหกหรือหกแสนนะขอฝั่งเขาก็ระเบิดปืนจากกลมาเปี้ยงนะครับไม่เข้านะเพราะเราใช้คอปู่บอมนะผู้ชมเอาละ รวมมาจากหมาฟ้าบ้านแมนเรียบร้อยไหมครับสำหรับตัวจีนอตเรียบร้อยฮะโอเคก็ถือว่า <laughs> เป็นเอ่อก่อนปิดเกมเล็กๆน้อยๆนะครับท่านผู้ชมนะโอเคโอเคสำหรับเกม One Punch Man The Strongest นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นกันอ่าน่าจะสักพักใหญ่ๆเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมวางแผนแล้วแหละว่าเออภายอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีตัวละครอ่าตัวพิกอตใช่ไหมเออพิกอตตัวต่อไปพิกอตเพราะว่าเดือนนี้เป็นตัวละครอย่าง อ่าราชาใต้ดินนะครับเออ ยู อาร์ นะอืมเพราะว่าเดือนต่อไปก็น่าจะเป็นพิกอตเดือนต่อไปอีกก็น่าจะเป็นด้วงแล้วก็ผมมองว่าน่าจะไปสุ่มตัว เอ่อกาโร่นะเออผมจะได้กาโร่ตัวล่างตัว ยู อาร์ นะผมมองว่าเออแม่งน่าจะโหดดีนะครับทั้ง skill หมู่มีสะท้อน damage นะครับอันนี้เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับโอเคแล้วตอนนี้เนี่ยตัวลงตัวดำผมก็ได้ประมาณสักสี่สิบกว่าใบเองนะ ประมาณสัก สองสาม เดือนนะครับประมาณได้สักหนึ่งร้อยแปดสิบเออผมคิดว่าก็น่าจะทำตัวกาโร่ได้นะครับท่านผู้ชมโอเคเอาล่ะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับเกม One Punch Man The Strongest ก็มาเปิดตำนานหรือเปิดซีรีส์ใหม่กันดีกว่านะครับโอเคสำหรับใครที่อยากกลับมาเล่นก็มาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะหวังว่าจะไม่เบื่อกันไปก่อนนะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ